จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ
รวมรักรวมสามัคคี รวมทำความดีวันนี้เพื่อชาติบ้านเมืองแผ่นดินชาติไทยจะได้มั่นคงรุ่งเรืองไว้ให้ยาวนานต่อเนื่องเพื่อลูกหลานเลนของเรา
จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ
รวมรักรวมสามัคคี รวมทำความดีวันนี้เริ่มกันได้เลยอย่ามัวโรรี ชักช้ากันอยู่ทำไมประเดี๋ยวชีวาลับไป จะไม่ได้ทำความด
จิตีอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ
กษัตราศาสนาสยามชาติไทย เราร่วมรักษาดำรงไว้ให้ยังยืนยงแซ่สองสรรเสริญเธอทูนเป็นหลักชัยศูนย์รวมใจชาวไทยทั้งปวง
จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ
รวมรักรวมสามัคคี รวมทำความดีก่อนที่ชีพจะสลายร่วมกันปรึกษาพัฒนาความทองของไทยให้ทุกห่วงหัวใจ มีสุขด้วยการทำดี
จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ
ก สตราศาสนาสยามชาติไทย เราร่วมรักษาดำรงไว้ให้ยังยืนยงแซ่สองสรรเสริญเธอทูนเป็นหลักชัยศูนย์รวมใจชาวไทยทั้งปวง
จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ
รวมรักรวมสามัคคี รวมทำความดีก่อนที่ชีพจะสลายร่วมกันปรึกษาพัฒนาความทองของไทย ให้ทุกห่วงหัวใจ มีสุขด้วยการทำดี
จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ
ก็ก็รู้สึกดีใจนะที่ชุมชนเขามาช่วยเราอย่างนี้ นานๆทีครั้งปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งถึงสองครั้ง แล้วก็ครูจะเรียก ให้มาช่วย
ครับ
ทางผู้นำชุมชนก็มาช่วย ถ้าครูต้องการ แรงงาน นะฝนตกมายังดูยังไม่เลิกเลย คือเน้นยางชุมด้วยขอบคุณทางเป็นทาง พี่น้องยางชุมทุกคน ที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ รู้สึกว่าดีใจมากเลย แม้แต่ฝนตกเราก็สู้กัน แล้วก็ขอบคุณคนที่มาบริจาคเนาะถึงตัวจะมาไม่ได้แต่เขามีน้ำจิตน้ำใจ มาร่วมบริจาค
ลูกชายเรียนอยู่ที่นี่ก็อยากจะช่วยทางโรงเรียนครับ อยากให้สนับสนุนของทางโรงเรียนพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ อยากให้รุ่นน้องๆ อย่างลูกผมจบปุ๊บก็อยาก น้องๆคนใหม่เข้ามาก็ผมก็จะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆครับ
ร่วมกันมาสร้างสรรค์ความดี ผูกมิตรไมตรี รวมน้องพี่ช่วยเหลือสังคม ร่วมอุดมการณ์สร้างคน สร้างงานสร้างสรรค์สร้างสุข ร่วมประยุกต์ค่ายอาสา บูรณาการ แสงส่องหัวใจอาสา แสงพา ให้เห็นเส้นทาง จะเลี้ยวแล สังคม ดังที่ปฏิญาณสร้างอุดมการณ์จิตอาสาให้กลายเป็นจริง
วันนี้นะคะเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านหนองยาวนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้นำชุมชนนะคะ ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่วันนี้นะคะได้มาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการเปิดเทอมใหม่นี้นะคะ วันนี้ก็มีผู้ปกครองหลายท่านนะคะ ร่วมบริจาคมา ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ
อาสา
ใบมีใบตัดหญ้าแล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งนะคะ
รวมกันมาสร้างสรรค์
แล้วก็มีน้ำดื่มนะคะขอบคุณค่ะ
มิตรไมตรีรวมหน้าที่ช่วยเหลือสังคม ร่วมอุดมการณ์สร้างคนสร้างงานสร้างสรรค์สร้างสุข ร่วมประยุกต์ค่ายอาสาบูรณาการ แสงส่องหัวใจอาสา แสงพาให้เห็นเส้นทาง จะเลี้ยวแล สังคม ดังที่ปฏิญาณสร้างอุดมการณ์จิตอาสาให้กลายเป็นจริง สร้างอุดมการณ์จิตอาสาให้กลายเป็นจริง